สิบต่อสิบเท่ากันทั้งสามเสียงในยกที่หนึ่งครับมาดูยกที่สองกันต่อครับผม
ตามต่อยกสองของคู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นการพบกันของคู่มวยคู่หนึ่งของคู่ที่หก วันนี้แดงจากสกอตแลนด์น้ำเงินนี่จากท่าชนะสุราษฎร์ธานี ส่วนวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็อย่าลืมนะครับ รายการมวยไทยเจ็ดสีวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คู่รองนี่ยอดมีชัยเกียรติจำรูนพบกับเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองและคู่เอกเพชรประภาสโสภิต ใส่กับหานสสกรินเนี่ยครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ช่อง สิบแปดนะครับโดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ตวงทรัพย์สสลาชีพพบช่างทอง เอ็ม ยู เดนละคู่เอกเมาคลีโบจากวุฒิใส่กับเพชรน้ำงาม ตลาดดิวันรัชดานะครับ นี่เป็นผลงานของ
อ่ะ
มวยในสายของ เกียรติเพชร ไม่ว่าจะเป็นเหียชุนไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับ บรรดาเซียนมวยก็อย่าพลาดนะครับวันพรุ่งนี้ช่องเจ็ดสี มาดูต่อครับบนเวที
มาครับ เตะไปวืดไปฮะจังหวะนี้ไม่โดนครับจากอุมา เดินเข้าหาครับแสนพยัคฆ์
ยกสองคู่ที่หกนะครับของการถ่ายทอดสด ช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรบวกอุรมพลคนสมุยคืนนี้ แล้วก็
ต่อยไปครับอุมา
แล้วก็เสาร์หน้าเสาร์หน้า เสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคม อีโก้ซุปเปอร์โปรสมุย รายการนี้ใส่กับยอดยุทธโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เอ็กซ่าสจโต้งปลาจินใส่กับเพชรแสนชัย เอ็ม ยู เดนไทยสจเปียกอุทัยใส่กับยอดยุทธยาเพชรชมพูและ ที่บริเวณลานเพลินของสนามมวยเพชรบัญชาข้างนอกนะครับ รายการนี้ยังมีคอนเสิร์ตของอ้าวโดนศอกครับ
โอ้ยโดนศอกไปแล้วครับ โดนศอกจากอุมาครับแสนพยัคฆ์โอ้ยกรรมการยุติการชกเลยครับ
แม่ อืม เดี๋ยวมาดูภาพช้าก่อน ไว้เข้าจังหวะไหนนะครับอ้าวนี่จังหวะนี้ เดินปาบเข้าไป ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เดินจังหวะทีนี่โอ้โห เรียบร้อยเลยครับแม่ โอ้ เดินเซเพลินเลยนะครับเดินเพลินเดินศอกของอุมา นักมวยจากอิหร่าน เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปครับ
Ladies and gentlemen, after your referee stop the fight on round two, we have your winner by way of technical knockout, Red Corner, Uma ยอดยุทธมวยไทย from Scotland. ขอแสดงความยินดีต่อผู้ชนะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแสนพยัคฆ์โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์จาก